เอาขนมมาให้หมาจรนะคะ ตรงนี้หมาแม่ลูกอ่อน วิ่งไปซื้อขนมมาให้ ขนม แล้วก็วิ่งย้อนกลับมา สถานที่ที่เขาอยู่ก็จะเป็นเขื่อนตรงนี้ค่ะ เขื่อน อันนี้ลงมา มาเร็ว กินขนมเร็ว เอาวะเนี่ย เอาไหม เอาเปล่าดูมอง มาแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวแกะให้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแกะให้ เดี๋ยวแกะก่อน สาวใครเนี่ยน่ารักเชียว มีสามตัวเหรอลูกเหรอ หนูมีสามตัวเหรอ แล้วมีใครให้ข้าวกินปะเนี่ย อยู่ตรงที่เปิดประตูน้ำตรงนี้เหรอ เหรอ อืมน่ารักมากอันนั้นนั่นนั่นสวัสดีค่ะเป็นปะสวัสดีค่ะเป็นไหมสวัสดีค่ะก่อน เจอกันครั้งแรกจะสวัสดีค่ะได้ยังไงล่ะเด้อเนาะ เอาลูก อืม ตัวเมียหมดเลยเหรอ กินเป็นเหรอลูก กินเป็นเหรอเนี่ย อ้าว กินให้หมดนะ อุ้ย <laughs> ตัวเล็กกินขนมด้วยอะ ตัวเล็กกินขนมด้วยอ่ะ อ้าว อืม แล้วแกเอาไง ให้หมดเลยนะ ให้หมดเลยนะ เอาไหม อย่าออกไปนะลูกมานี่ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ แกะมือเดียวด้วย วันนี้กินข้าวยังอ่ะ หืม มีใครให้ข้าวเปล่า รู้แล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกะมือเดียวมันไม่ถนัดเนี่ย อ่ะ อ่ะ เร็ว <laughs> อ่ะลูกอ่ะ กินไหมเนี่ย กินไปไหม อืม อืม ผอมแค่ไหนฮะ ตัวเมียหมดเลยเหรอ อืม ลูกสาวหมดเลยเนี่ย เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม ให้สามอันเลย เดี๋ยววางไอ้นี่ก่อน วางโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เอาสิ ไปรอตรงนู้น วางไม่ได้ วางไม่ได้นะ อืมเห็นไหมเนี่ย กินให้หมดดิเนี่ยอย่าพาลูกออกมาถนนนะ เดี๋ยวรถมันเหยียบนะ ไม่เฮาไม่เฮา เห่าใครวะ อ๋อตัวเล็กกินเหรอกินเหรอลูกอ่ะ อ่ะ กินไหมลูก <laughs> แย่งลูกกินอ่ะ ไปแล้วนะ สามอันน่าจะอิ่มแล้วเนาะ พอแล้วนะไปแล้วนะ ตัวเล็กมานี่อย่าออกไปถนนนะ เดี๋ยวรถเหยียบลูกมา นู่นตัวดำอยู่บนรถน่ะ ไปกินเสร็จแล้วเข้าบ้านนะลูกไป ไปเลยไปเลย ไปแล้วนะ